เราสอนเขายังไงเขาก็จะได้อย่างนั้นแหละ
นี่เลยนะ
ดอกไม้ไม่หมดหลายดอกแท้ ดอกไม้ว่าหมดหลายดอกแท้
แม่ค่ะกัดเรา
ไหนล่ะลูก
ค่ะกัด
ไอ้หุ่งเหรอ หุ่งกัดเหรอ อันนี้ไปใส่ถุงขยะทิ้ง หน้าบ้านเพราะว่ามันเป็นพลาสติก
ดูให้แม่หน่อย เย่ดูให้แม่หน่อย
ไปนะคะ
ดูให้แม่หน่อย
ช่วยแม่หน่อย
เย่ช่วยแม่หน่อย เย่ลุงไปมาเถอะ ให้เอาลุงคนมา
อันนี้เล่นได้นะนี่ยายไม่เก็บนะ กล้องนี่
จะเอาไปเก็บเอง
ก็ซักคือเรา ก็เลยพอเก็บให้ มองตากขากระเบิดพี่น้องเดิน กว้างๆซะ
บิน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 เอาหนูเอาปลาปันมันมาให้ บิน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 
บิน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  ร้องเพลงให้ยายฟังหน่อย เออเขาจะไปเล่นบนได้ไหม มองเขาเล่นพี่น้อง ผมขามคุณ เพิ่งบอกพริกหน่อยค่อยแน่ <laughs> พริกหน่อยไหม เออได้กินมากแล้ว เพียแล้วนั่น เพียมาแล้วเพียมาแล้ว เพียมาแล้วใบกดใบกูดมาแล้ว เออเนื้อมาฉีดมันกัน เออ
แม่แม่หนู แม่ แม่ บอกกับแม่แม่หน่อย แม่กวาดบ้าน โอเคแม่กวาดบ้าน
พอแล้วทำไป ใจจี
นี่บ้าน
โอ้ยที่เชิบอีกแล้ว เอาคนละอันเลยเหรอเนี่ย กวาดลงมาลูกกวาดลงมา เนี่ยดอกไม้ใครเนี่ย ใครเอาดอกไม้เด็ดดอกไม้มาใส่
อยากไปใครเนี่ย ดาดา
จ๋า
ดูดาจุกกวาดบ้านให้แม่
เอา อ่ะกวาดลงมากวาดลงมาลูกกวาดลงมา
แม่
ใครอยากกวาดก็กวาดลงมาเลย
พี่ พี่ มาให้แม่หน่อยแม่เป็นกวาดบ้าน
เก่งจังเลยคนสวยค่ะน้องพิษน้องพลอย
ครับครับ
กวาดไปนอนไป <laughs> ตามภาษา
พี่ กวาดบ้านให้แม่หน่อยแม่บอกกวาดบ้าน
ตามภาษาอยากเฮ็ดน้ำ เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดน้ำเขาเบิด ฉะนั้น
พี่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 
ถ้าเขาทำที่เขาต่อไปเขาก็ต้องเฮ็ดคือเขานี่แหละ
แม่ก็กวาดบ้าน ไปไปไหนเอามานี่มาขอโทษ
มาแล้วลงแล้ว
อาจารย์ขอกวาดบ้านให้เลย
อืม
กวาดบ้านให้เลย
กวาดให้เป็นนะ กวาดให้ได้นะ จ้า กวาดให้ได้นะ แจ่มบ่ กวาดขยะดิ ย้ายกวาดขยะไปไว้ซื้อนั่นแหละ กวาดให้ออกฮะเสียงอะไรอะลูก เสียงหมา หมาเห่า
อาจารย์ใส่ชุดได้ไหมแมนไหม
ใส่ค่ะ
โอเค
โอเค
แล้วแม่ใส่ให้
จ้าจ้าไม่ใส่
ให้จับนะ
อ่ะหลับตาหลับตา แทนแทนแทน
แต่จะปล่อยแม่แมน
สวยแม่แมน
หมาใส่ไปแม่แมน
โอ้ยดอกไม้อุ้ยเอามดมาด้วยทำไมคะมดหนึ่งตัว
นี่แกใส่แม่แมน
มดหนึ่งตัวมาด้วยทำไมคะ ใครเป็นคนเอามาคะ เอาลงไปเลยค่ะมดมดมด แทนแทนแทนไปกวาดบ้านต่อยายเก็บกวาดบ้านก่อน
หนูอยากให้
อืมไปกวาดบ้านนะคะเอาเช็ดเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดบ้านกวาดบ้านทำความสะอาดบ้านตอนเช้านะคะ
ลูกแกะ
เอา
ใครมาว่า
ฝนโทรมาหาตาเล่ เอากวาดบ้านค่ะกวาดเอาคนหนึ่งเช็ดคนหนึ่งกวาดค่ะ
บ้าน
กวาดดอกไม้ออกไปค่ะลงไปข้างล่างค่ะเออกวาดลงไปข้างล่างนะ โอ้ยหัวหน้าเป็นไง เป็นไดเป็นไดมันอยู่ที่กับการที่เราสอนเองค่ะพี่น้อง พาเขาทำเขาก็ทำเอาเช็ดประตูหน้าต่างด้วยเช็ดประตูด้วยนะ มีแต่ห้อยมือนั่นเออเช็ด
เอาอันนี้ปิดเต็มหัวด้วย
อ๋อนี่สติกเกอร์ติดแล้วมันก็เลยเลยเป็นอย่างนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เป็น
เอากวาดดอกไม้ออกมาเลยกวาดดอกไม้ออกมานะ
เห็นไหม ไง
มาแล้วจ้าคนสวยของยาย
เต็มเลย เต็มเลย
มาแล้วค่ะ คุณสุมาล
เต็มเลยี
ยายสุมาลี
นาไม่ออก
เดี๋ยวยายไปเอาไม้กวาดอีกนะ
แม่มาดูสิ
อะไรนะคะ
มาดู
ดูทำไมคะ
เนี่ย
ไหน
เขาเต็มเลย
ไหน อ๋อ เออ มันอยู่ข้างในนี่ ขนมเหรอ ใครเอาขนมมาทา
อืม
เพชรหรือพลอย
พ่อไม่ทำ
เพชรไม่ได้ทำพลอยทำเหรอ พลอยทำไหม
พ่อไม่ทำ
พลอยไม่ได้ทำ แล้วใครล่ะลูก
ว้า พี่โบ
ดูชี้
ไป
ดูชี้ดูชี้
ต่อไป
อันนี้ยายกวาดช่วยนะ
โอ้ยไม่ได้ออกไปทาง
ยายกำลังปั่นผ้าไว้อยู่ ยายซักผ้าอยู่นะจ๊ะ